วันนี้นะครับเราก็มาประชุมตัวแทนหรือว่าในทีมของเฮียเบิ้ลแนคโดรนที่เราได้เป็นศูนย์จำหน่ายโดรนเกษตร ทั้งภายใต้แบรนด์ DJI แล้วก็ของ nacdrone แล้วก็โดรนประกอบ ตอนนี้เราก็จะเปิดเป็นศูนย์รวมโดรนแล้วนะครับผมไม่ใช่ว่าจะมีแค่ของเราแค่ที่สวรรคโลกที่สุโขทัยที่เดียวตัวแทนของเรานะครับมีทั่วทั้งภาคเหนือมากกว่า 20 แห่งนะครับแล้วก็เราก็มี partner กับ DJI นะ IPCX อยู่อีกมากกว่าอีก 30 ที่ เพราะงั้นท่านที่ซื้อโดรนหรือว่าออกโดรนกับเรา รับรองว่ามีตัวแทนหรือว่ามีศูนย์อ่าซ่อมบำรุงหลังการขายให้แน่นอนไม่ใช่ว่าเฮ้ยซื้อมาแล้วจะจำเป็นที่จะต้องวิ่งมาที่นี่ที่เดียว หรือว่าท่านอยู่ที่ไหนนะครับใกล้ที่ไหนโทรบอกผมจะให้วิ่งเข้าไปที่นั่นนะซื้อที่ไหนหรือเข้าที่ไหนก็ได้นะเดี๋ยวผมแนะนำให้เข้าไปว่าตัวแทนของเราก็ผ่านการอบรมนะครับทั้งการซ่อมบำรุงหลังการขายมีทั้งประกันการเคลมอะไหล่ทุกอย่างนะครับมีอะไหล่ service ก็พยายามจะทำให้ทุกศูนย์เป็น one stop service เหมือนกันทุกที่ ขอบคุณนะครับที่ไว้วางใจที่เลือกเราให้ดูแลขอบคุณครับ
เคมใช่ถ่ายถ่าย SN ด้วย ถ่าย SN เครื่องอะค่ะ
ตอนนี้มีหมดทุกอย่าง ที่ใครเคยไปเต้งไปวันนี้ ลามไปจนถึงข้างหลังแม่ง แต่ถ้ารวมถังหวานแล้วก็จะจบ
ชื่ออะไรล่ะครับผม
เบสครับ
อ่าอันนี้คือศูนย์อยู่ที่ไหนล่ะครับผม
อยู่ที่ทุ่งเสลี่ยมครับ
อ่าทุ่งเสลี่ยมนะครับผมโอ้อ่าอันเนี้ยทำงานกับพี่เบิ้ลมากี่ปีแล้วครับอันนี้
สามปีแล้วครับ
โอ้เป็นยังไงบ้างครับทำงานกับพี่เบิ้ล
โอ้ง่ายครับเฮียคุยง่ายครับ
คุยง่ายให้รายละเอียดดี
รายละเอียดดีครับ
โอ้ครับผมอ่าและอันนี้นะครับผมอ่าและช่องทางการติดต่อของศูนย์ทุ่งเสลี่ยมคือช่องทางการติดต่อไหนครับ
เอ่อ Facebook เบสธีรพงศ์นะครับ เบอร์โทร 0 8 8 1 6 2 2 5 8 4 นะครับ หรือเบอร์นี้มีไลน์ด้วยนะครับ
โอ้โห มีไลน์ด้วย แค่แบบว่าทำคลิปก็มีคนโทรเข้าแล้วนะครับผมนะฮะโอเคครับผมไปติดตามกันได้นะครับผมชื่อเบสนะครับ
ครับ
โอเคครับผมขอบคุณครับ
ครับ
สวัสดีครับวันนี้ชื่ออะไรเหรอครับ
สวัสดีครับ ผมช่างกล้องจากศูนย์โดรนพิชัยนะครับ
อ๋อทำงานกับพี่เบิ้ลมากี่ปีแล้วครับผม
ประมาณ 2 ปีกว่าแล้วครับ
อ๋อสองปีกว่าแล้วนะครับผมอ่าแล้วนี้ศูนย์อยู่ที่ไหนล่ะครับ
ครับ อยู่ที่จังหวัดอุตรดิตถ์
อ่า
อำเภอพิชัยครับ
อุตรดิตถ์อำเภอพิชัยใช่ไหมครับผม
สามแยกปากคลองครับ
สามแยกปากคลองนะครับผมอ่าอันนี้ทำงานกับพี่เบิ้ลเนี่ยชอบพี่เบิ้ลตรงไหนอะครับผมอันนี้
ชอบตรงที่เฮียเป็นคน friendly คุยสนุก
อ่า
อ่า ติดต่อง่ายเฮียให้คำแนะนำดีครับ
เอาให้คำแนะนำดีด้วยนะครับผมโอเคครับอันเนี้ยถ้าสมมติมีคนอยากจะซื้อโดรนกับทางอุตรดิตถ์เนี่ยครับผมต้องติดต่อทางไหนได้บ้างครับ
ติดต่อทาง Facebook ศูนย์โดรนพิชัยเลยครับ หรือ หรือเบอร์โทร 0644841619 ครับ
โอเคครับผมอ่าทุกคนนะครับถ้าใครอยากจะซื้อโดรนนะครับไปซื้อที่ศูนย์นี้ได้เลยนะครับผมขอบคุณครับ
ครับ
อ่าสวัสดีครับวันนี้ชื่ออะไรเหรอครับผม
สวัสดีครับ ผมช่างดอยโดรนเกษตรจากอุตรดิตถ์ครับผม
อ่าจากอุตรดิตถ์เลยนะครับผมอ่าอันนี้นะครับผมศูนย์อยู่ที่ไหนล่ะครับผม
ใช่ครับผม ศูนย์อยู่ที่จังหวัดอุตรดิตถ์ครับผมสามแยกไผ่ล้อมครับผม
สามแยกผายล้อมนะครับผมอุตรดิตถ์นะครับผมอ่าอันนี้ทำงานกับพี่เบิ้ลมากี่ปีแล้วครับผม
ไผ่ล้อมครับผมใช่ครับพี่ ประมาณสองปีกว่าๆครับผม
โอ
ได้ประสบ้การณ์ไปเยอะมากครับกับพี่เบิ้ล
อืมแล้วทำงานกับพี่เบิ้ลเนี่ยครับอ่าชอบแกตรงไหนล่ะครับอันนี้
แกคุยสนุกครับผมมีมุกเอ่อให้คลายเครียดตอนทำงานไม่ต้องเครียดครับผม แล้วก็ friendly เกี่ยวกับงานเกี่ยวกับลูกค้าเกี่ยวกับสิ่งต่างๆ ที่ว่าทำงานอยู่แกแบบสนุกมากครับพี่
โอ้โอเคเลยครับผมนะครับอ่าและอันนี้นะครับผมขอถามข้อสุดท้ายนะครับผมอ่าถ้าสมมุติว่าผมอยากติดต่อซื้อโดรนที่อุตรดิตถ์นะครับผมผมต้องติดต่อทางไหนได้บ้างครับผม
ติดต่อทางเพจที่ช่างโยโดรนเกษตรอุตรดิตถ์อุตรดิตถ์ได้ครับผม สามารถ inbox เข้ามาได้เลยครับผมสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ทุกอย่างครับผม พร้อมให้บริการมากๆเลยครับ
โอเคครับสามารถไปติดตามกันได้นะครับผมใครอยากได้โดรนนะครับดีๆและการบริการดีๆนะครับผมติดตามพี่คนนี้ได้เลยนะครับผมอ่าจัดไปครับ
ขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับวันนี้พี่ชื่ออะไรเหรอครับ
ครับผมครูเต้งครับ
อ่าครับผมอ่าอันนี้ผมขอสอบถามหน่อยครับผมนะฮะศูนย์อยู่ที่ไหนล่ะครับพี่
อะ ครับผมอ่าศูนย์ผมคลังโดรนบารกรรมครับอยู่ที่อ่าอำเภอบารกรรมจังหวัดพิษณุโลกครับ
บางระกำพิษณุโลกใกล้ๆนี่เองนะครับผม
ใช่ใช่ครับผม
โอ้โหอ่าอันนี้ทำงานกับพี่เบิ้ลมากี่ปีแล้วครับผม
โอ้ผมทำงานกับพี่เบิ้ลมาสามปีแล้วครับ
อ๋โอ้โฮ
อื พี่เปิ้ลพี่เปิ้ลอใช้ถึงพึ่งได้ดูแลลูกค้าดีครับผม
โอ้โฮตอบคำถามเรียบร้อยเลยนะครับผมอา
อ่าครับผมใช่
คือชอบแกที่ใจถึงพึ่งได้
ใช่ใช่ครับผม
อาโอเคครับผมอาอันนี้นะครับผมแล้วถ้าสมมุติว่าผมอยากได้โดรนจากพี่อะอยากซื้อโดรนจากพี่เนี่ยผมต้องติดต่อไปทางไหนได้บ้างพี่
ครับผมไปที่ได้อ่าเฟซบุ๊กนะครับคลังโดรนบารกรรมนะครับอ่าเบอร์โทรติดต่อก็ 0968359129 ครับครูเต้ง Nac Drone ครับ
โอเคครับผมใครที่อยากได้โดรนนะครับผมก็ไปซื้อกันได้เลยครับที่นี่เลยนะครับผมขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ครับ
สวัสดีครับผมอันนี้ชื่ออะไรเหรอครับผม
เอ่อผมครูอีฟแนคโดนจังหวัดพิษณุโลกครับผม
อาโอเคครับผมอาอันนี้ครูอีฟนะครับผม
ครับผม ครับ
อาและอันนี้ศูนย์โดรนอยู่ที่ไหนนะครับผมขอมาอีกรอบ
อยู่เอ่อแยกอินโดจีนครับตรงข้ามมอพิษโลกครับ
แยกอินโดจีนข้างมอพิโลก
เป็นศูนย์ศูนย์ชื่อศูนย์โดรนเกษตรพิษณุโลกเลยครับ
ศูนย์โดรนเกษตรพิษณุโลกเลยนะครับผมโอเคครับผมอาแล้วอันนี้ทำงานกับเฮียเบิ้ลมากี่ปีแล้วครับผม
ครับผม เอ่อน่าจะเข้าปีที่สี่แล้วครับตั้งแต่เริ่มเลยครับ
โอ้โฮตั้งแต่เริ่มเลยปีที่สี่เลย
ใช่ครับผม ครับผม
นะครับผมอาแล้วทำงานกับพี่เบิ้ลเนี่ยเฮียเบิ้ลเนี่ยของเราเนี่ยชอบแกตรงไหนครับอันนี้
ชอบตรงไหนเหรอเฮียสปอร์ตครับสปอร์ต
อา
เอ่อ support ทุกอย่างเนาะประมาณนั้นแหละครับ
อ๋อ support support ทุกอย่างอันนี้อารมณ์
ครับผม ใช่ใช่ครับ
ไม่ใช่เฮียแล้วนะอารมณ์เสี่ยเลยนะอันนี้
ครับผม
นะครับผมโอเคครับถ้าสมมุติว่าผมอยากจะได้โดรนจากพี่นะครับผมโดรนการเกษตรจากพี่นะครับผมต้องติดต่อได้ทางไหนได้บ้างครับผม
ติดต่อช่องทางเพจเลยครับเอ่อศูนย์โดรนเกษตรพิษณุโลกเลยครับ
อา
พิมพ์ตรงตัวเลยครับขึ้นเลย
ตรงตรงตัวเลยนะครับเข้ามาทางนี้เลยนะครับผม
ใช่ครับผม ใช่ครับ
นะครับมีเบอร์โทรอะไรไหมครับผม
เบอร์โทรนะครับ0979573636ครับ
อา
ติดต่อครูยิปโดยตรงเลยครับ
ติดต่อโดยตรงเลยนะครับผมเจอกันเลยนะครับผมใครที่สนใจสามารถไปติดต่อได้ทางนี้ได้เลยนะครับ
ครับผมครับ ครับผม ได้เลยครับครับ
ขอบคุณครับผมครับอันนี้ชื่ออะไรกันครับเนี่ย
ครับ
อ๋อผมชื่อปูครับ
อาอีกคนหนึ่งนะครับผม
ค่ะ ชื่อว่านค่ะ เป็นตัวแทนแมคโดนะคะลำพูนค่ะ
อันนี้ศูนย์อยู่ที่ไหนครับเนี่ย
อ๋อศูนย์อยู่จังหวัดลำพูนครับเอ่อในอำเภอป่าซางอะครับ
อ๋อครับผมมาไกลเลยนะครับผม
ครับ
โอ้
ไกลไปนิดนึง
ครับผม ทำงานกับพี่เบิ้ลเป็นยังไงบ้างครับผม
ทำงานกับพี่เบิ้ลสบายครับ ดูแกดูแลดีครับ
อ๋อดูแลแบบครบจบเลย
ครับ ทำ อ่าดูแลทุกอย่างอะครับได้ครับทำงานกับพี่เบิ้ลมาสี่ปีแล้วครับ
อืม อาสี่ปีแล้วใช่ไหมครับผม
ครับ ครับผม
โอ้โฮ
ค่ะ ก็ฝากติดตามนะคะเอ่อในเพจนะคะ Facebook นะคะ โดรนพ่นยานะคะ เชียงใหม่ลำพูนค่ะ แล้วก็เบอร์โทรนะคะ 0891912699 นะคะ ชื่อคุณปูนะคะ
พูดเหมือนกันเลย
ชื่อคุณปูค่ะ
ครับผมโอเคครับอันนี้ศูนย์อยู่ที่ไหนครับเนี่ย
อ่าผมอยู่สุโขทัยครับ อยู่อำเภอเมืองครับผม
โอเค
นะครับ
ทำงานกับพี่เบิ้ลมากี่ปีแล้วครับผม
อ่าอยู่กับพี่เบิ้ลมาเข้าปีที่สี่แล้วครับผมนะครับ
อืม อ๋อแล้วทำงานกับพี่เบิ้ลเป็นยังไงบ้างครับผม
สนุกครับ สนุกสนุกนะครับ มีเรื่องให้ทำเยอะเลยนะครับ มีความรู้มากเลยครับพี่อยู่กับพี่เบิ้ล
อ๋อ
นะครับ เจอทุกสภาพนะครับ ทุกรุ่นนะครับพี่
อืมถ้าถ้าผมเนี่ยหรือว่าลูกค้าจะใช้บริการเนี่ยต้องไปติดต่อที่ไหนครับเนี่ย
ก็ติดต่อผ่านอ่าเพจนะครับ ร้านโดรนเกษตรสุโขทัยนะครับ
อ่าเบอร์โทรมีไหมครับผม
มีครับมีครับศูนย์เก้าหนึ่งเจ็ดศูนย์ห้าสี่สี่สองเจ็ดครับนะครับ
โอเคครับผมมาติดตามกันได้นะครับผมนะครับชื่ออะไรครับผมวันนี้
ครับผม อ่าครูวายครับ
ครูวายนะครับผม
ครับผม
โอเคครับผมครับ
ครับผมวันนี้ก็ได้มาประชุมตัวแทนทุกจังหวัดเลยนะทั้งของศูนย์รวมโดรนแล้วก็รวมทั้งของในเครือ DJI ทั้งหมดเลย เราก็ได้มาประชุมทั้งตัวแทนที่มานี้แล้วก็ประชุมในซูมนะครับเอ่อประชุมกันจะได้เป็นแนวทางเดียวกันจัดจำหน่ายสินค้าหรือการดูแลหลังการขายนะแต่ว่าที่จะออกโดรนนะครับผมไม่ได้ว่ามาออกโดรนที่ศูนย์เฮียเบิ้ลได้ที่เดียวนะครับก็ศูนย์อื่น ๆ ที่เป็นสาขาหรือเป็น partner ของเรานะสามารถไปออกที่นั่นได้เลยนะครับ แค่โทรมาว่าอยู่ที่ไหนนะผมก็จะให้เบอร์โทรของศูนย์นั้นไปนะครับหรือว่าจะให้ศูนย์นั้นโทรหาลูกค้านะหรือว่าถ้ามีปัญหาในการซ่อมบำรุงหรืออะไรนะครับ เราก็จะบอกศูนย์ที่ใกล้ที่สุดเพื่อเข้าไปได้นะครับแปลว่าซื้อ 1 ศูนย์ใช้บริการได้ทั้งหมด 40 ศูนย์เลยนะครับ ดีไหมครับนะครับ ไม่ต้องมาจบที่นี่ที่เดียวได้ที่ไหนเข้าที่นั่นได้นะขอบคุณนะครับที่ให้เราดูแลนะขอบคุณนะครับที่เลือกทีมเราขอบคุณมากครับ